มาเพื่อนๆมากินยำกันเร็ว
ยำอร่อยจ้า
ยำเองนะคะดูนะคะ
เออกินยำเร็ว
แล้วนายมา
นี่ชอบกินเห็ด จุกๆไปเลย
อืม สุกๆไปเลย
บอกเอ๊ะป่าไปมันเลี้ยงกาแฟป่าว่าเมื่อวานเห็นกาแฟอยู่
วันเอาแฟไปวัดเนี่ย
เมื่อวานเอาแฟไปวัด เอาแฟมันหลงหนูอ่ะหน้าตามันตื่นมันมองวิ่งหาหนูอ่ะพี่ทิพย์ ร้องไห้หน้าตาตื่นเลย
เหรอ
กลัว
มองไม่เห็น
ยายไปเอากล่อง
ยายไปเอากล่อง เดินนำหน้าไปก่อนเลยดุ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 ยไม่สนใจอะไรละ
อืม มา
หนูก็แวะ
เหรียญร5นี่นายอำเภอเขาขายเพราะพวกข้าราชการพี่ไม่ได้แต่เขาจะจำหน่ายจันรวยคงมาจำหน่ายด้วย แต่พวกข้าราชการพวกครูโอ้เนี่ย
ก็นั่ง
นั่งไหน
เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ย หนานี้ยาวคนโตมันก็เหมือนแม่มันเนี่ยนะเนาะ
อยู่ใกล้ถนน
หน้าตาเหมือนแม่
ไอ้เจ๋งนั่นเหรอไอ้อะไรวะไอ้ออม
คนโตอะ มาตักน้ำแข็งให้แบบหน้าคล้ายแม่
แล้วมากินยำ ยำอร่อย
มากินยำกัน
อยากกินยำเห็ดหูหนู
อืม
เอาเขาละเห็ดอะไรนะ
เห็ด
โอ้ย
คุณหนูขาว
หูหนูขาว จะกินหมดไหมเนี่ย
ฮะ
ตั้งครึ่งหม้อจะกินหมดไหม
ไอ้หม้อยังมีนะ
เออวะ
ไปกินกันตามบ้านๆกันเอง กินเย็นต่อ
อือฮึ เลี้ยงได้ตอนเย็น
อืม
อ่ะตัวแอม
มันไม่เห็นยำอ่ะ ต้องงานมา
เออ
อืม ก็ไม่เห็นคน
ไม่เห็นคนไงเห็นก็ยำไง
เผ็ดไหม
พอดีแหละ เผ็ดมากกินน้ำเยอะ
ไอ้บอก
ของเหลือ
ไอ้บอกต้องเผ็ดมากเหรอ
เอาเบาๆ
จบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย